จะปวดท้องอะค่ะ ปวดท้องถึงขั้นรุนแรง ปวดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็เป็นเนื้องอกที่มดลูก มีซีสต์ร่วมอยู่ด้วย มดลูกโต
แชร์ประสบการณ์จากผู้เข้ารับการรักษา ผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกแบบไร้รอยแผลที่หน้าท้อง โรงพยาบาลจุฬารัตน์ สิบเอ็ด อินเตอร์
เดินทางมาจากเกาะสมุยค่ะ เจอคุณหมออภิชาติค่ะ ถามสาเหตุว่าโอเคทำไมถึงมาผ่าตัด ทำไมถึงเลือกที่นี่ ปวดท้องเยอะมากเวลามีประจำเดือน แล้วก็จะแบบว่ามันจะเหมือนระบมไปทั้งตัว แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เหมือนแบบเวลาประจำเดือนมาออกมาเยอะค่ะ เลือดออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไปเช็ค พอเช็คก็โอเค ก็ตรวจก็เป็นเนื้องอกที่มดลูก นั่นก็คือ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ การปวดนี้มันไม่ได้หายไป เช็คทุกๆหกเดือน มันก็จะเหมือนแบบปวดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พอล่าสุดที่ตรวจเนี่ยจะพบขึ้นมาอีกว่ามีซีสต์ร่วมอยู่ด้วย มดลูกโต เราก็เลยตัดสินใจว่าแบบจะไม่เก็บมดลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าโอเค การตัดมดลูกไม่สามารถมีลูกได้นะ รู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกทราบค่ะ จริงๆแล้วตัดเราตัดสินใจตั้งแต่วันวันที่คุยกับคุณหมอแล้วค่ะ ด้วยระยะเวลาการเดินทางหรือว่ามันไกล เพราะเราไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ เราอยู่ที่เกาะสมุย เราก็จัดจัดตารางเดือนนี้เดือนนี้ จริงๆเราตัดสินใจตั้งแต่วันวันแรกที่คุยกับคุณหมอแล้วค่ะ แต่พอมันใกล้วันขึ้น เราก็กังวลอยู่เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเป็นยังไงหลังจากนี้มันจะดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะอะไรไหมกับร่างกายเรา เราไม่รู้เลย แล้วเป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตของเราเลย หลังจากการผ่าตัดสองวัน ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ไม่มีเจ็บแผล ไม่มีไข้ ไม่ปวด แล้วก็ไม่มีเลือดออกทางช่องคลอด แล้วก็ลุกเดินได้เลยค่ะ สบายใจมาก แล้วก็จะโล่งมาก เพราะคุณหมอละเอียดปานีตมากค่ะสำหรับการเดินทางไกลเพื่อมารักษาในการผ่าตัดในครั้งนี้ ที่นี่บริการดีมาก ทั้งคุณหมอพยาบาล ทุกๆแผนก น่ารักมาก แฮปปี้มีความสุขค่ะ ประทับใจมากค่ะ